สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการข้อคิดรอบตัวกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวก็ข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
ใช่ครับ ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมีวันหยุดหลายต่อหลายวันนะฮะแต่ว่าวันที่สำคัญวันหนึ่งคือวันพ่อแห่งชาตินั่นเองครับ
ค่ะ แหมวันพ่อแห่งชาตินะคะ ใครๆก็คงจะรู้จักแน่นอน เพราะว่าอย่างน้อยทุกคนก็มีพ่อเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับคำว่าพ่อเนี่ยนะครับเป็นคำที่ลูกเนี่ยใช้เรียกชายผู้ให้กำเนิดนั่นเองครับแล้วก็มีคำหลายๆคำนะฮะที่มีความหมายเดียวกันนอกจากคำว่าพ่อก็มีชนกมีบิดาอันนี้ก็เรียกเหมือนกันแต่คุณอ้นทราบไหมครับว่าวันพ่อแห่งชาติมีที่มาที่ไปมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ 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 ทราบสิคะเพราะวันนี้นะคะอ้นเตรียมประวัติวันพ่อมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ วันพ่อแห่งชาติได้จัดให้มีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยคุณหญิงเนื้อทิพย์ สเมรสุด นายกสมาคมผู้อาสาสมัคร และช่วยการศึกษาหลักการและเหตุผลที่มีการจัดตั้งวันพ่อขึ้น เนื่องจากพ่อเป็นบุคคลผู้มีพระคุณ และมีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวและสังคม สมควรที่ผู้เป็นลูกจะเคารพเทิดทูน และตอบแทนพระคุณด้วยความกตัญญู และสังคมควรที่จะยกย่องให้เกียรติรำลึกถึงผู้เป็นพ่อ จึงถือเอาวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เป็นวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะพ่อแห่งชาติ อีกทั้งทรงเป็นพ่อตัวอย่างของปวงชนชาวไทย ที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตากรุณา ทรงบำเพ็ญคุณานุประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ทรงพระมหากรุณา ทนุบำรุง ขจัดทุกข์พดุงสุขพสกนิกรทั่วหน้า พระองค์ทรงเป็นพ่อแห่งชาติที่อาณาประชาราษฎร์เทิดทูนด้วยความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และยึดมั่นในการเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ในการทนุบำรุงชาติบ้านเมืองให้วัฒนาถาวรสืบไป ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของวันพ่อสี่ประการ เพื่อเทิดทูนพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอง เพื่อเทิดทูนพระคุณของพ่อ และยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคม สาม เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ และสี่ เพื่อให้ผู้เป็นพ่อสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตนค่ะ
ฟังอย่างนี้แล้วนะครับคุณอ้นผมนึกถึงโพลที่เขามีการไปสำรวจความคิดเห็นเนี่ยฮะไปสำรวจประชาชนบอกว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากจะแสดงความจงรักภักดีและอยากกล่าวคำว่าทรงพระเจริญแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากที่สุดนะฮะนี่เป็นโพลที่ไปสำรวจความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศต่อพ่อของแผ่นดินนั่นเองนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นโพลของสวนดุสิตโพลนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับเขาก็มีโพลอีกเหมือนกันมาจาก เอ แบค โพลครับปีนี้มีการสำรวจโดยพบว่าพ่อสามรุ่นนะฮะหนึ่งในสามเนี่ยไม่เคยแสดงความรักกับลูกแล้วก็ส่วนใหญ่บอกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาคือหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะเวลามันทำให้ คนเราห่างไกลกันไหมโดยเฉพาะเวลาที่บอกว่ามัวแต่ทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาให้ครอบครัวแบบนี้นะฮะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ส่วนคุณพ่อสามวัยที่ตอบคำถามอันนี้ไปถามความรู้สึกของคุณพ่อเลยนะฮะ
สามวัย
สามวัยฮะตั้งแต่คุณปู่คุณตาแล้วก็คุณทวดรวมไปถึงคุณพ่อในยุคปัจจุบัน
ค่ะ โอ้โห
นี่ฮะสามยุค
หลายเจเนอเรชัน
สาม generation เลยเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
ค่ะ
อยากเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเนี่ยก็คืออยากให้ตัวเองเนี่ยมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาไม่วู่วามไม่ใจร้อนถัดมาก็คือการไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะฮะอันเนี้ยเพราะว่าคุณพ่อทั้งสามวัยเนี่ยเป็นกลุ่มตัวอย่างที่บอกว่าจะพยายามให้เลิกแล้วก็ห่างไกลให้มากที่สุดเพื่อที่จะสร้างความรักให้กับครอบครัวนะฮะความทรงจำด้านบวกมีเหมือนกันที่มีต่อตัวของพ่อเนี่ยนะฮะทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวก็คือเป็นคนดีใจดีนะรักครอบครัวแต่ว่าความจำด้านลบอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแรกที่เขาบอกว่าตรงกันก็คล้ายๆกับอันต้นๆที่ผมได้ยกยกตัวอย่างของปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือดื่มสุรา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ความดุอารมณ์ร้อนแล้วก็ไม่มีเวลาให้กับลูกห่างเหินครอบครัว
โอ้โห
อันนี้ก็บอกว่าเป็นความทรงจำด้านลบนะฮะ
นะคะ
อืม
ก็เรียกว่าถ้าคุณพ่อนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ลูกก็จะไม่มีเขาเรียกว่าความทรงจำอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะหลากหลายแง่มุมนะคะ แล้วก็ผลสำรวจเนี่ยทำให้เราเห็นนะคะว่าวันพ่อแห่งชาติเนี่ยเป็นวันที่เราน่าจะได้เริ่มทำอะไรดีๆให้กับครอบครัว
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะไปกราบเรียนถามพระอาจารย์พระมหาดรสมชายธนาวุฒโธให้ท่านมาให้มุมมองความคิดในด้านธรรมะกับเราค่ะ
ครับช่วงหน้าครับ
หลายๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั้นล้วนเกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา แล้วจะดีแค่ไหนถ้าเรานำคำสอนเหล่านั้นมารวมไว้ในหนึ่งชั่วโมงผ่านพระอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม
ไอน์สไตน์เขียนถึงพุทธศาสนาไว้อย่างนี้ว่าศาสนาแห่งอนาคตเนี่ยจะเป็นศาสนาแห่งจักรวาลพระพุทธศาสนา เป็นแนวโน้มใหม่ของสังคมอเมริกันสิ่งเหล่านี้เป็นการพิสูจน์ทางอ้อมว่า ปัญญาตรัสรู้ธรรมญาณทัศนะเนี่ย มีจริง
นานาเทศนา รายการเทศนาธรรมที่จะทำให้คุณเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับอีกไม่กี่วันจะถึงวันพ่อแล้วนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับคุณพ่อมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีการพูดถึงบทบาทของคุณพ่อในแง่มุมที่แตกต่างจากอดีตก็ไม่แน่ใจว่าจะเยอะหรือเปล่านะฮะคือเมื่อก่อนก็บอกว่าเป็นช้างเท้าหน้าเป็นผู้นำครอบครัวต่อปัจจุบันอะไรอะไรต่างๆมันก็บีบรั้นแล้วก็ให้คุณแม่ก็มีบทบาทเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันเนี่ยอยากให้พระ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
อาจารย์ได้เปรียบเทียบมาว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยบทบาทของคุณพ่อ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
เจริญพรจริงๆหน้าที่หลักของพ่อเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะ
ครับ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมสภาวะสังคมอาจจะเปลี่ยนไปบ้างหน้าที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเองมันถือว่าเป็นส่วนขอบนอก
อืม
ค่ะ
คือว่าเป็นจะทำในลักษณะไหนแต่ว่าหน้าที่ของพ่อจริงๆเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการ
อื ม
อืม
ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สรุปไว้ห้าอย่าง
ค่ะ
ว่าหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่มีต่อลูกเนี่ย
ครับ
ก็คือหนึ่ง กันลูกจากความชั่ว
อืม
สองปลูกฝังลูกไว้ในทางที่ดี
ครับ
ค่ะ
สาม ให้ลูกได้รับการศึกษาเล่าเรียน
อืม
สี่ ให้ลูกได้แต่งงานกับคนดี
ครับ
แล้วก็ห้ามอบทรัพย์มรดกให้เมื่อถึงกาลอันควร
ค่ะ
หน้าที่หลักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกห้าอย่างนี้เนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
ทุกยุคทุกสมัย
ทุกยุคทุกสมัย
ครับ
เราบอกว่าอ้าวแล้วไม่มีหน้าที่ทำมาหากินเลยอยู่ในนี้เนี่ย
อืม
<laughs> ก็บอกอยู่แล้วว่าจะกันลูกจากความชั่วปลูกฝังลูกในทางที่ดีแล้วให้ลูกได้รับการศึกษาเล่าเรียน
ส่งเสียค่าเล่าเรียน
จะมีมรดกให้เนี่ย ถ้าไม่หาทรัพย์จะอยู่ได้ยังไง
ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นไม่มีความจำเป็นต้องไปพูดเพราะว่า
อืม
ทำมาหากินขันแข็งเลี้ยงครอบครัวมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่คนบางทีมองข้ามทั้งหมดห้าข้อเนี่ย
อืม
อืม
เรื่องเกี่ยวความดีความชั่วท่านให้สองข้อเลยนะ
ฮะ
ค่ะ
คือหนึ่งกันลูกจากความชั่ว
ครับ
แล้วก็สองไม่ใช่กันเปล่าก็ต้องปลูกฝังไว้ในทางที่ดีด้วยกันลูกจากความชั่วหมายว่าเอาวัชพืชออกวัชพืชออกแล้วไม่ปลูกพืชจริงๆลงไปเป็นไงเดี๋ยววัชพืชมันขึ้นใหม่
ปลูกฝังด้วย
ขึ้นอีก
อืม
งั้นต้องกันความชั่วออกแล้วปลูกฝังความดีลงไป
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้จะได้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่เป็นต้นแบบที่สำคัญที่สุด
อืม
แต่พอปัจจุบันปั๊บเนี่ยเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ามากขึ้น มีสิ่งที่มาดึงเวลาคุณพ่อคุณแม่ลูกเนี่ยออกจากกันเยอะเลย
อืม
จนกระทั่งเหลือเวลาที่จะมาคุยกันอยู่นิดเดียว
ครับ
ค่ะ
อย่างโพลที่เราเห็นนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
เอ๊ะอะไรกัน เยาวชนหนึ่งในสี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็คือหนึ่งในสี่นั่นแหละบอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยได้คุยกับคุณพ่อครั้งหนึ่งหรือน้อยกว่านั้น
ทั้งๆที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะฮะ
อืม
เจริญพร
โอ้
หนึ่งครั้งหรือน้อยกว่านั้นนะ
ครับ
โอ้โฮ
นั่นหมายถึงว่าหนึ่งในสี่เนี่ยเดือนหนึ่งอย่างมากครั้งหนึ่งหรือบางทีก็ไม่ได้คุยเลยสักครั้งเดียว
อื้อฮือ
อยู่ด้วยกันเดือนหนึ่งไม่ได้คุยกันเลยสักครั้งเนี่ย
ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยในอดีตเลยต้องบอกวันหนึ่งเนี่ยคุยกันเกินสิบครั้ง
ค่ะ <chuckles>
นี่แค่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ย คุยกันหนึ่งครั้งหรือน้อยกว่านั้น
ค่ะ
อืม
นี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆของเยาวชนทั้งหมดนะ
อืม
ไม่ถูกแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไม่ถูก
โอ้ฟังแบบนี้หลายคนมาย้อนถามตัวเองเอ๊ะจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอืม
อืม เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ น่าตกใจเหมือนกันค่ะแล้วก็มีบางบ้านค่ะมีปัญหาค่ะ
ครับ
คือเนื่องจากผู้นำครอบครัวเนี่ย
ครับ
บางทีอาจจะประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสมนะคะอย่างเช่น
อืม
ที่เขาบอกจนเครียดก็กินเหล้าด้วย <laughs> เมาไม้ก็มาอาจจะมาลงที่ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะทำให้ลูกๆเนี่ยมองว่าพ่อเนี่ยเป็นตัวปัญหา
เออนะ อืม
จริงๆแล้วอย่างนี้เนี่ยควรจะมีการแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรคะแล้วผู้เป็นพ่อเนี่ยจริงๆแล้วควรจะเลิกพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยยังไงได้บ้างคะ
ครับ
ตรงนี้ก็มีผลโพลมา สองอันที่น่าสนใจว่า
ครับอาจารย์
ค่ะ
เขามีการถามเลยใช่ไหมว่าเอ๊ะสิ่งที่ลูกอยากจะขอบคุณคุณพ่อในวันพ่อมากที่สุดคืออะไรพอสอบถามเยาวชนทั้งหมดพบว่า
อืม
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าคุณพ่อเป็นต้นแบบที่ดี
ครับ
อืม
อยากจะขอบคุณคุณพ่อมากเลย แต่ว่ามีอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่า คุณพ่อคือตัวปัญหาในบ้าน
อืม
ค่ะ
ทั้งขี้เมาก้าวร้าวตบตีคุณแม่ตบตีลูกดุด่าแบบไม่มีเหตุผลเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นสองภาพมันสุดโต่งเลยนะ
มีทั้งบวกและ
ค่ะ
ฟ้ากับดินเลยด้านบวกเนี่ยว่าพ่อดีมากเป็นแบบอย่าง
ลบด้วย
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เออนี่ก็ยังน่าชื่นใจนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกพ่อคือตัวปัญหา
อืมแย่เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับมาดูคือว่าหน้าที่ของพ่อคือกันลูกจากความชั่ว แล้วปลูกฝังลูกในทางที่ดีเพราะฉะนั้นพ่อเป็นตัวปัญหาไม่ได้
อืม
ค่ะ
เราจะเป็นหลักให้กับลูกเนี่ยเราเองต้องเป็นหลักตัวเองได้ก่อนต้องยืนได้
อืม
ถ้าเป็นไม้เลื้อยจะไปเป็นหลักให้ไม้อื่นไม่ได้ไม้ที่เป็นไม้หลัก แล้วให้ต้นกล้าเกาะได้เนี่ยตัวเองจะต้องเป็น มีความแข็งแกร่งยืนหยัดได้มั่นคงในหลักของคุณธรรม
อืม
ค่ะ
อย่างนี้ถึงจะใช้ได้
ฮะ
อืม
ถามว่าเอ๊ะตะกี้เนี่ย ที่บอกว่าลูกกับพ่อบางทีเดือนไม่ได้คุยกันเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ครับครับ
คือเป็นว่าจุดสนใจร่วมมันหายไป
อืม
อืม
ประเด็น topic ในการสนทนาเนี่ยหัวข้อสนทนาเนี่ย มันสนใจคนละอย่าง
ค่ะ
เด็กไปอย่างพ่อแม่ไปอย่างไปคนละทางแล้วพอนานๆเจอกันทีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันบางทีก็เห็นลูกแล้วก็อยากจะคุยนะอาจจะว่าคุณพ่อกลับบ้านเห็นลูกกำลังนั่งทำอะไรอยู่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย
<laughs> ก็ไม่กล้ากวน
อยากจะไปทักลูก เอ๊ะจะพูดอะไรดีไม่รู้จะพูดอะไรดีเออไปดีกว่า
ค่ะ
เออ
<laughs>
ลูกเจอคุณพ่อจะคุยอะไรดีเออไม่รู้กันเอาไปดีกว่า
โอ้เป็นซะอย่างนั้นนะ
คือมันอยากจะแสดงความรักอยากจะพูดคุยแต่ไม่รู้จะคุยอะไรมันกลายเป็นเหมือนคนแปลกหน้ากันแล้วมัน
ค่ะ
ช่องว่างห่างขึ้นห่างขึ้น
เคอะๆเขินๆ ห่างขึ้นตรงนี้เนี่ย ยังเคยพูดกับพวกเราบอกว่าวิธีการแก้มีอยู่คือ ธรรมะ
ค่ะ
ธรรมะนะ
เด็กสนใจอย่างผู้ใหญ่สนใจอย่างอาจจะรู้สึกว่ามันมีช่องว่างระหว่างวัยแต่ความจริงคือถ้าเกิดจับธรรมะพุทธเจ้าเมื่อไหร่ปั๊บมันข้ามพ้นกาลเวลา
อืม
อืม
จะเป็นเด็กสามขวบห้าขวบสิบขวบจนถึงผู้เฒ่าอายุร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ก็สามารถคุยเรื่องธรรมะกันได้
ครับ
แค่ว่าศึกษาธรรมะร่วมกันเข้าดู ดี เอ็ม ซี อ่าดูรายการฝันในฝันรายการต่างๆเนี่ยแล้วก็เออมานั่งคุยเรื่องธรรมะเนี่ยถ้าอย่างนี้ปั๊บช่องว่างระหว่างวัยหายไปเลย
อืม
ถ้าเกิดเป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอาชีพการงานเนี่ยเด็กมาคุยเรื่องฟิสิกส์ของพ่อไม่รู้เรื่องสมัยพ่อวิชานี้ไม่มี
มันจะยากไหมครับอาจารย์กว่าจะมาจูนกันได้กว่าจะจับมานั่งคุยกันเรื่องธรรมะอย่างนี้ได้ฮะ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ง่ายที่คิด ติดที่ทำแต่สำเร็จด้วยความพยายาม
อ๋อ
ค่ะ
อ่าคือว่าถ้าคิดว่าเออง่ายมันก็ง่าย
ฮะ อืม
ถ้าเราคิดให้ยากรู้สึกว่ายาก
โอ้
แต่คิดว่าง่ายปั๊บอ่ะมันง่ายที่คิดแล้วนะ
ฮะฮะ
ค่ะ
แต่ถึงเขาจะทำเนี่ยมันจะติดเอ๊ะแล้วจะจะยังไงเนี่ย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าสำเร็จด้วยความพยายามคือว่าถ้าเอาจริงปุ๊บมันจบเลย
อื
งั้นโดยสรุปคืออาตมาว่าไม่ยาก
ม ครับ
ค่ะ
ถ้ารู้อย่างนี้ปั๊บเลยก็ง่ายๆนิดเดียวที่บ้านเรามี ดี เอ็ม ซี ไม่มีก็ติดจานเสีย
ฮะฮะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยแค่
โอ้เดี๋ยวนี้จานทั่วถึงหมดแล้วทุกบ้านแล้วฮะ
สองพัน นี่ก็เยอะแยะแล้วเนี่ย ทั่วถึงมากใช่บางทีมีอยู่แล้วแต่ไม่เปิดดูเปิดเถอะเริ่มต้นทำไงเราดูก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ไปชวนลูกมาดู ชวนทุกคนในครอบครัวมาดู
อืม
เท่านี้เองง่ายไหม
ครับ
อ่าง่ายแล้วก็เดี๋ยวก็มีประเด็นคุยเออเนี่ยหลวงพ่อท่านสอนอย่างนี้นะแต่ลูกว่าไงหรือบางทีไม่ทันถามลูกพูดเองเออมันน่าคิดนะครับผมไปเจออย่างนั้นอย่างนี้มา เพราะว่าถ้าเกิดเจอปุ๊บเนี่ยแล้วอยู่ๆจะไปนั่งคุยไม่รู้จะคุยอะไรใช่ไหมแต่
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดอ่ะมีกิจกรรมร่วมกันคือมานั่งดูธรรมะด้วยกัน
อืม
นั่งดูปั๊บพอดูดูสักพักมันก็จะมีประเด็นใช่ไหม
ครับครับ
เดี๋ยวลูกก็จะพูดขึ้นมาเดี๋ยวพ่อก็จะพูดขึ้นมาแล้วก็พ่อพูดลูกเสริมลูกพูดพ่อเสริมเงี้ยเสริมไปเสริมมามันก็มีหัวข้อในการคุยกันเนี่ยความรู้สึกว่าห่างเหินก็จะหายไป
อืม
ค่ะ
ความแปลกหน้าขัดเขินก็จะค่อยๆหายละลายไปเลยประสานเป็นเนื้อเดียวทั้งบ้านเลย
อืมก็เท่าที่เคยถามถามบางบ้านมีปัญหานะคะ
อืม
เรื่องการ ดูทีวีเนี่ยค่ะ คุณพ่อชอบกีฬา คุณแม่ชอบละคร
อืม
ลูกชอบการ์ตูน เอ๊ะแล้วจะทำยังไงให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาสนใจเรื่องนี้กันได้พร้อมๆกันนะคะ
ครับ
พระอาจารย์
ก็เนี่ยรายการธรรมะ <laughs> ตรงนี้แหละ
เปิดเลย
ครับ
อ่าใช่ซึ่งหลวงพ่อท่านพยายามทำให้ดูดูง่ายสบายเพราะทุกคนรู้ว่าไปเคร่งเครียดทั้งการเรียนการงานมาเยอะแยะเนี่ย
อ๋อ
อืม
ให้ศึกษาธรรมะแบบสบายๆแต่มีสาระทุกคำพูดนะ
ค่ะ อืม
อืม
พูดเหมือนพูดขำๆให้ทุกคนสบายใจเดี๋ยวมีเพลงประกอบบ้างมีนั่นมีนี่บ้างเพื่อให้ศึกษาธรรมะแบบไม่น่าเบื่อ
ค่ะ
แต่จริงๆมีสาระทุกถ้อยคำมีความลึกซึ้งทุกถ้อยคำให้สังเกตข้ามพ้นจากกรอบภายนอกที่ดูพูดท่านพูดแบบสบายๆเถอะเราจะพบสาระเนี่ยของชีวิตอยู่ในนั้นเนี่ยมากมาย
อืม อืม
ศึกษาติดตามไปแล้วเนี่ยให้มั่นใจว่านี่แหละคือการกันลูกจากความชั่ว
อืม
แล้วปลูกฝังลูกในทางที่ดีที่ยอดเยี่ยมมากเลย
ค่ะ
ครับ
เราไม่ต้องมานั่งเหนื่อยสอนเองหลวงพ่อสอนให้เสร็จแล้ว
อืม
ค่ะ
เราแค่ชวนลูกมานั่งดูเท่านั้นเองแล้วคอยเสริมเสริมเสริมมากนิดหน่อย
แค่เปิด ค่ะ
เท่านี้ก็สบายเลยเนี่ย
โอ้แต่รูปแบบการนำเสนอของ ดี เอ็ม ซี นี่ก็
โอ้โหหลากหลาย
หลากหลายรูปแบบนะฮะ
มีการ์ตูนด้วยค่ะแล้วก็มีเป็น
อืม
Case Study เหมือนเป็นละครเลย
ครับ
ค่ะก็ทำให้ทุกเพศทุกวัยค่ะ สามารถดูได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะ